OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ มนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ ยังคงสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ชีวิตเสมอ อย่างเช่นสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์สะเทินน้ำสะเทินบกในวันนี้ ที่บอกได้เลยว่าถ้าคุณเห็นแล้วจะต้องอึ้งแน่นอน
OKyouLIKEs.
Sherp ATV ยานยนต์คันใหญ่รูปทรงแปลกที่มันดูคล้ายรถถังผสมกับรถแทรกเตอร์ บวกกับรถบิ๊กฟุตคันนี้ มันมีชื่อว่า Sherp ATV ที่ผลิตขึ้นโดยบริษัท Sherp ในประเทศรัสเซีย ดูแล้วมันช่างมีความทนทานสมบุกสมบันเสียเหลือเกินจริงๆ ตัวถังของรถนั้นสร้างขึ้นมาจากเหล็กกล้าอย่างหนา และขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลของคูโบต้า วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า ที หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ห้า เกียร์ และด้วยล้อขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง ห้า ฟุต จึงทำให้มันสามารถบุกตะลุยไปได้ในทุกพื้นที่และทุกพื้นผิว ทั้งทางขรุขระมีก้อนหินหรือท่อนไม้ขวางหรือพื้นที่ยุบตัวอย่างในดินโคลนหรือหิมะหนาก็สามารถบุกฝ่าไปได้อย่างง่ายดาย และที่เยี่ยมไปกว่านั้นก็คือมันจะพาคุณลุยน้ำข้ามบึงประดุจเรือน้อยลอยหารักไม่มีอะไรที่จะมาขวางคุณได้อีกต่อไป เมื่อวิ่งอยู่ในน้ำมันสามารถทำความเร็วได้ประมาณ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่บนบกก็สามารถทำได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งราคาเริ่มต้นของมันก็จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท UHAC UHAC คือยานยนต์ที่ผลิตขึ้นโดยกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อย่อมาจาก Ultra Heavy Lift Amphibious Connector ขนาดของมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตมาก ซึ่งมันก็มีน้ำหนักถึง สองร้อย ตันเลยทีเดียว มันมีล้อที่เป็นตีนตะขาบเหมือนกับรถถัง ซึ่งแน่นอนว่านี่คือยานยนต์ที่ผลิตโดยกองทัพ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของมันก็เพื่ออำนวยความสะดวกในการรบและการขนส่งลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างแน่นอน และในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางกองทัพสหรัฐก็ได้มีการทดสอบใช้งานเจ้า UHAC นี้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งแน่นอนว่าประสิทธิภาพของมันนั้นไร้ที่ติยอดเยี่ยมไร้เทียมทานเลยจริงๆ นอกจากความสามารถในการเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วบนพื้นทรายแล้ว มันยังลุยน้ำวิ่งลงทะเลได้ทันทีเลยและในการทดสอบนี้มันก็ได้วิ่งข้ามมหาสมุทรเพื่อที่จะได้ขึ้นไปยังบนเรือรบ ยู เอส เอส Rushmore ที่จอดรออยู่ได้อย่างทันท่วงที Gibbs BISKI หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์และขับเจ็ตสกีด้วยแล้วล่ะก็ ผมต้องขอบอกเลยว่านี่คือนวัตกรรมแห่งอนาคตที่คุณไม่ควรพลาดเลยจริงๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Gibbs Amphibian ที่ได้ทำความฝันของใครหลายๆคนให้กลายเป็นจริง Gibbs BISKI มันคือการรวมร่างกันระหว่างรถมอเตอร์ไซค์กับเจ็ตสกี และคันที่เราเห็นวิ่งกันอยู่นี้ มันยังเป็นเพียงแค่รถต้นแบบที่ยังคงพัฒนาและปรับปรุงกันอยู่ เพื่อให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดก่อนวางจำหน่ายในอนาคตอันใกล้นี้ มันสามารถวิ่งทะยานบนท้องถนนและกระโจนลงน้ำได้ทันที โดยที่คุณไม่ต้องลังเลใจเลย เพราะมันทรงตัวลอยอยู่ในน้ำได้เหมือนเจ็ตสกีทุกอย่าง จากนั้นแค่กดปุ่มเพื่อเปลี่ยนโหมด และบิดออกไป คุณก็จะได้ลอยละล่องไปบนท้องน้ำ และระบบเบรกนั้นก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป Gibbs BISKI มันสามารถทำความเร็วในน้ำได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบนบก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยทีเดียว งั้นสงสัยว่าต่อไปนี้เราคงจะไม่ได้เห็นเด็กแว้นกันแค่บนถนนเท่านั้นซะแล้วสิ Gibbs QUADSKI หากคุณคิดว่าเจ้า BISKI รถมอเตอร์ไซค์สะเทินน้ำสะเทินบกนั้นเจ๋งสุดยอดแล้ว นั้นก็คงยังไม่พอแค่นั้นครับ เพราะทางผู้ผลิตบริษัท Gibbs Amphibian เขาก็ได้ผลิตเจ้า Gibbs QUADSKI ที่เป็นรถสี่ล้อสะเทินน้ำสะเทินบกขึ้นมาอีกด้วยเช่นกัน Gibbs QUADSKI คือรถที่จะทำให้คุณสนุกสนานในสไตล์ของกีฬาแข่งรถวิบาก สมบุกสมบัน ลุยไหนลุยกัน แข่งกันบนบกยังไม่พอ ก็ต้องลงไปแข่งต่อกันในน้ำเลย อย่างนี้คงพูดได้แค่คำเดียวว่ามัน ซึ่งเจ้า Gibbs QUADSKI นี้มันสามารถทำความเร็วได้ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งในน้ำและบนบก และยังมีเกียร์ถอยหลังสำหรับบนบกและในน้ำอีกด้วยเช่นกัน มันเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าเจ้า BISKI พอสมควร จึงทำให้คุณสามารถพาเพื่อนหรือแฟนของคุณนั่งซ้อนท้ายท่องเที่ยวกันได้อย่างสบายใจเลยจริงๆซึ่งขุมพลังความแรงของเจ้า QUADSKI นั้นก็ได้เครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี มาเป็นตัวขับเคลื่อนเสียด้วย ว้าว แบบนี้แล้วใครล่ะจะไม่อยากได้ แถมสีสันก็ยังโดนใจที่มีให้เลือกกันถึงสี่สีเลยทีเดียว รอก่อนนะจ๊ะ Gibbs QUADSKI เดี๋ยวถูกหวยงวดนี้พี่จะรีบไปซื้อ Rinspeed sQuba เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในภาพยนตร์หนังสายลับอย่าง เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอน The Spy Who Loved Me ก็ได้มีฉากหนึ่งที่รถของพระเอกตกลงไปในน้ำ และทันใดนั้นมันก็ได้กลายเป็นเรือดำน้ำซะงั้นเลย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นแค่รถที่เขาไว้ใช้ในการแสดงเฉยๆ อาจจะไม่ได้ใช้งานได้จริงแต่วันนี้ความจริงได้เกิดขึ้นแล้วกับเจ้า Rinspeed sQuba รถยนต์ดำน้ำต้นแบบที่ถือได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเป็นคันแรกของโลกเลย ซึ่งมันก็ได้เคยเปิดตัวไปแล้วครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี สองพันแปด และมันยังเป็นรถที่มีระบบออโต้ไพลอตที่สามารถขับขี่เองได้อัตโนมัติอีกด้วย แหม ถ้าวันไหนได้ไปเจอรถขับเองแบบนี้กลางถนนนะ มีหวังขนหัวลุกกันพอดี Rinspeed sQuba มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด สาม ตัว ตัวหนึ่งที่ด้านหน้าสำหรับวิ่งบนบก และอีกสองตัวที่ด้านท้ายสำหรับวิ่งในน้ำและนี่จึงทำให้มันเป็นยานยนต์แห่งอนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แต่ก่อนที่คุณจะดำดิ่งลงน้ำนั้น คุณก็ควรอย่าลืมที่จะใส่หน้ากากออกซิเจนเพื่อหายใจซะด้วยล่ะ ซึ่งเขาก็มีไว้ให้เฉพาะสองคนเท่านั้น Amphibious Tour Bus หากว่าใครที่เคยเดินทางไปยังเมืองรอตเทอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองที่งดงามอย่างยิ่งแล้ว ถ้าโชคดี คุณก็อาจจะได้เห็นเจ้ารถบัสหน้าตาประหลาดที่มีชื่อว่า Amphibious Tour Bus คันนี้ และถ้าหากว่าคุณเห็นมันกำลังวิ่งลงไปในน้ำแล้วล่ะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องปกตินี่คือรถบัสสะเทินน้ำสะเทินบกที่จะพาคุณท่องเที่ยวไปรอบเมือง ที่รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องประทับใจกับการได้รับประสบการณ์ใหม่นี้ นี่ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกแห่งประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ซึ่งเจ้า Amphibious Tour Bus คันนี้ก็ได้รับการตรวจสอบและได้รับใบอนุญาตจากกรมการขนส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจึงมั่นใจได้เลยว่าในเรื่องความปลอดภัยนั้นมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยฉะนั้นถ้าหากคุณมีโอกาสได้มาเยือนเมืองรอตเทอร์ดัมครั้งใดก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาใช้บริการรถทัวร์สะเทินน้ำสะเทินบกนี้ ซึ่งค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่นั้นก็ประมาณคนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท และเด็ก หกร้อยหกสิบ บาท Watercar Panther ขึ้นชื่อว่าแมวแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำเอาซะเลย แต่ถ้าเป็น panther หรือเสือดำนั้นก็บอกได้เลยว่าน้ำไม่เคยเป็นอุปสรรคจริงๆ ซึ่งนั่นก็คงเปรียบได้กับเจ้ารถ Watercar Panther คันนี้ ที่มันมีความปราดเปรียวว่องไว ลุยได้ทั้งในน้ำและบนบก คงยากที่ใครจะตามได้ทัน Watercar Panther มันเป็นรถจี๊ปกึ่งสปอร์ตที่มีขุมพลังขนาด สามร้อย แรงม้าของเครื่องยนต์ Honda Acura สามจุดเจ็ด ลิตร หก สูบ ที่แรงเหลือหลายเมื่ออยู่บนบก และเมื่ออยู่ในน้ำมันก็วิ่งฉิวอย่างกับเรือสปีดโบ๊ทก็ไม่ปาน ซึ่งมันจะทำให้การใช้เวลาในวันหยุดของคุณนั้นสนุกจริงๆ ไม่ว่าจะออกไปยิงนกล่าสัตว์ หรือเล่นสกีผาดโผน หรือแม้แต่เย่อกับปลานานาชนิด หรือไม่ก็เพียงแค่คุณขับมันไปเฉยๆเท่านั้น เพราะไม่ว่าหน้าตาของคุณจะปลวกสักแค่ไหน เมื่อสาวๆได้เห็นความเท่อันเหลือร้ายของคุณแล้ว ก็แทบที่จะแย่งกันขึ้นมาขอนั่งรถกับคุณแทบไม่ทันเลย เขาเรียกว่าไม่หล่อแต่รวยก็เลือกได้จริงๆ ซึ่งถ้าหากคุณอยากจะได้เจ้า Watercar Panther นี้ไว้ใช้สักคัน ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ของ watercar dot com ได้เลย ซึ่งราคาเริ่มต้นนั้นก็อยู่ที่ประมาณคันละ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสนหกหมื่นสามพัน บาท จบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่